ในระหว่างที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หรือเป็นบุคคลล้มละลาย สามารถที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศได้หรือไม่ และสามารถไปนานได้แค่ไหน รวมถึงต้องมีกระบวนการขั้นตอนในการดำเนินการอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายโดยละเอียดพร้อมกับเป็นการอัปเดตนะคะ เพราะว่าเมื่อประมาณกลางเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝนเองก็ได้มีโอกาสที่จะขออนุญาตให้ลูกค้าเดินทางเพื่อไปสัมภาษณ์งานที่ต่างประเทศนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือน และหากการสัมภาษณ์งานในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีก็จะมีสัญญาจ้าง หนึ่ง ปี ดังนั้นจึงอยากที่จะมาอัปเดตกันว่าในการขออนุญาตที่มากกว่า หนึ่ง เดือน ซึ่งเป็นระยะเวลา สาม เดือน หนึ่ง ปี สอง ปี หรือ สาม ปีนั้นนะ มีกระบวนการในการดำเนินการอย่างไรบ้าง แบ่งเป็นช่วงๆเลยนะคะ ช่วงแรกอย่างเช่นขอแบบไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะคะ ไปดูงานตามที่บริษัทอนุญาตให้ไป หรือไปทำกิจกรรมต่างประเทศกับบริษัท โดยที่มีบริษัทหรือบุคคลออกค่าใช้จ่ายให้ กรณีนี้ก็คือสามารถที่จะขออนุญาตได้ที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ แล้วก็ระบุรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ ว่าจะเดินทางไปประเทศไหน และหากยังไม่มีพาสปอร์ต ก็ต้องขอให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้ทางกระทรวงการต่างประเทศอนุญาตให้ทำพาสปอร์ต และรวมถึงมีหนังสือหนึ่งฉบับเพื่อไปยื่นที่ตม.นะคะ ว่าอนุญาตให้เดินทางออกไปต่างประเทศได้ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าจะเดินทางไปนานกว่านั้น เช่นลูกความของฝนไป สาม เดือนเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์งานที่สมัครไว้นะคะ คราวนี้ไป สาม เดือนสิ่งที่ต้องใช้คือ หนึ่ง คุณต้องไปขอวีซ่าในประเทศนั้นๆก่อน ถ้าถ้าประเทศนั้นต้องมีวีซ่านะคะ แล้วก็มีกำหนดการในการเดินทางที่แน่นอนแล้ว ดังนั้นเรื่องนี้เราต้องรู้ สอง อย่าง อย่างแรกก็คือกระบวนการดำเนินการขออนุญาตภายในประเทศ กับ สอง ก็คือประเทศที่เราจะไปนั้นนะมีข้อกำหนดข้อจำกัดเรื่องคุณสมบัติของบุคคลที่ต้องไปหรือไม่ อย่างเช่นบางประเทศเขาก็ดูในเรื่องของศักยภาพและความเชื่อถือทางด้านการเงิน ดังนั้นถ้าถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือเป็นบุคคลล้มละลายก็อาจจะไม่สามารถขอวีซ่าได้ อันนี้คุณต้องไปศึกษาในรายละเอียดของประเทศนั้นๆนะคะ เรื่องของการอนุญาตให้คนเดินทางเข้าไป ดังนั้นในการไป สาม เดือนสิ่งที่ต้องดำเนินการคือ หนึ่ง คุณต้องไปขอวีซ่าแล้วก็ระบุวันที่ให้แน่ชัดว่าคุณจะไปในระหว่างวันที่เท่าไหร่ยังไง เมื่อได้วีซ่าเสร็จแล้วก็มาเขียนคำร้องที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หลังจากนั้นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะออกใบอนุญาตให้สองใบ ก็คือใบแรกใช้ที่ตม.ใบที่สองก็คือใช้สำหรับกระทรวงการต่างประเทศนะคะ แล้วก็สามารถถือสองใบนี้เพื่อที่จะเดินทางไปต่างประเทศได้ การจองตั๋วเครื่องบินก็สามารถทำได้ปกตินั่นแหละค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเวลาที่เราจะต้องเดินทางออกไปนอกประเทศในการตรวจผ่านตม.ต่างๆนั้นนะ ขอให้เราเผื่อระยะเวลาไว้หน่อย เพราะว่าเอกสารพวกนี้ต้องผ่านการตรวจสอบ ดังนั้นมันจำเป็นจะต้องมีระยะเวลาในการตรวจสอบ ไม่ใช่แบบว่าเดินผ่านปกติเหมือนคนทั่วไปได้นะคะ ซึ่งของฝนในรอบนี้ไป สาม เดือนเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์งานยังไม่รู้ว่าได้งานหรือเปล่า ดังนั้นรอบนี้จึงไม่มีความแน่ชัดในเรื่องของรายได้ ไม่มีการวางเงินประกันแต่อย่างใด แต่คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเมื่อกลับมาแล้ว แล้วที่ไปสัมภาษณ์งานเนี่ย ทางบริษัทเขาตอบรับมาและต้องเซ็นสัญญา ไม่ว่าจะเป็นสัญญา หนึ่ง ปี สอง ปี หรือ สาม ปี ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราทำงานที่ต่างประเทศอะ ในสัญญา หนึ่ง ปีเนี่ย เขาจะมีระยะเวลาให้เราหยุดพักผ่อนนาน อ่า หนึ่ง เดือน หรือสามารถที่สะสมได้ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าสัญญา หนึ่ง ปี หรือสัญญา สอง ปี แล้วมีสัญญาที่แน่นอน แน่ชัด ค่าตอบแทนที่แน่ชัด ระยะเวลาที่การทำงานแน่ชัด ดังนั้นเขาจะคำนวณรายได้นะคะ อ่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าฝนไปทำงานต่างประเทศ เงินเดือนฝนสัก สามแสน ต่อเดือน สามแสน ต่อเดือน สัญญาจ้างก็คือ หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีก็คือนั่นหมายความว่าฝนก็จะได้สิ้นปีก็จะได้ประมาณ สามล้านหกแสน บาท สามล้านหกแสน บาท ณ วันนี้ฝนยังไม่ได้เดินทางไป ฝนยังไม่มีรายได้ตัวนั้น แต่ที่แน่ๆ ถ้าฝนไม่ไปทำงานที่นั่น ฝนก็คืออาจจะไม่มีรายได้ก็ได้ แล้วถ้าฝนเดินทางไป ชัวร์หรือเปล่าล่ะ ว่าฝนน่ะจะเอาเงินนั้นน่ะกลับมาที่เมืองไทยมาจ่ายให้กับเจ้าหนี้ เพราะเหตุผลที่อนุญาตให้ลูกหนี้ไปทำมาหาเลี้ยงชีพนั้นเนี่ยหลักๆก็คือเพื่อให้ลูกหนี้มีรายได้ในการเลี้ยงดูตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะแบ่งเบาภาระโดยการมาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้บ้าง แต่อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าฝนเงินเดือน สามแสน แต่ณวันเนี้ย ฝนยังไม่มีเงินสักบาทนึง ยังไม่ได้ค่าจ้าง แน่นอนว่าสิ้นปีจะได้ สามล้านหก เพราะได้เดือนละ สามแสน ดังนั้นหารือในทางปฏิบัติ แต่อย่างไรเสียเนี่ย ในแต่ละเคสเนี่ยก็อาจจะมีกระบวนการคำตอบเน็ตที่แตกต่างกัน แต่นี่เป็นภาพกว้างที่หารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ดังนั้นในการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ จะสามารถไปได้ หก เดือน หนึ่ง ปี หรือ สอง ปีหรือไม่นั้นเนี่ย ต้องมาพิจารณาอะไรกันบ้าง หนึ่ง พิจารณาจากสัญญาจ้างนะคะ ถึงระยะเวลาที่กำหนดไว้ตามสัญญา ถ้ามีระยะเวลากำหนดไว้แน่ชัด ก็สามารถที่จะขออนุญาตไปได้ตามวันเวลานั้น สอง ต้องดูในเรื่องของค่าตอบแทนที่ได้รับ เพราะค่าตอบแทนที่ได้รับนั้นต้องเกี่ยวข้องกับการวางเงินประกันค่าใช้จ่ายในการไปทำงาน อ่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าฝนต้องไปทำงานแล้วก็มีค่าตอบแทนอัตราที่ สามแสน บาทต่อเดือน มีระยะเวลา หนึ่ง ปี นั่นหมายความว่าถ้าไป หนึ่ง ปีก็คือค่าจ้างรวมของฝนเบ็ดเสร็จ หนึ่ง ปีแล้วก็คือ สามล้านหกแสน บาท แต่ณวันนี้ฝนยังไม่ได้รับค่าจ้าง การที่จะวางเงินประกันนั้นฝนเองก็ยังไม่มีศักยภาพที่จะวาง ซึ่งโดยการหารือว่าเฮ้ยท้ายที่สุดในการวางเงินประกันนั้นมีหลักเกณฑ์แค่ไหนเพียงใดหรือเท่าไหร่นั้น เป็นเรื่องที่ต้องหารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เบื้องต้นให้เตรียมไว้อยู่ที่เงินเดือน หนึ่ง เดือนนะคะ กรณีของฝนก็เท่ากับว่าต้องเตรียมเงินประกันไว้ สามแสน บาท แต่ถ้าเรามีไม่ถึงก็พูดคุยหารือเพื่อที่จะหาแนวทาง คำตอบร่วมกันว่าจะต้องวางเงินเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อฝนวางเงินประกันค่าใช้จ่าย แล้วสมมุติว่าฝนกลับมาและหลังจากนั้นฝนเองก็ไม่ได้ต่อสัญญาที่เดิมอีกแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าและฝนเองก็ไม่ได้เอาเงินมาให้ด้วย นั่นหมายความว่าเงินค้ำประกันนั้นน่ะก็จะถูกริบเพื่อที่จะแบ่งให้กับเจ้าหนี้ ข้อที่สาม สิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือว่าโดยปกติในการทำงาน ถ้าเราทำงานในเมืองไทยแล้วก็มีรายได้ค่าตอบแทนที่แน่นอน เงินเดือนที่ได้นั้นน่ะจะต้องส่งเข้ากรมบังคับคดี แล้วเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะ อ่ะ นำจ่ายเงินจากบัญชีที่ส่งเข้ากรมบังคับคดีเนี่ยใส่เข้ามาในบัญชีที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เราเปิดไว้เพื่อการดำรงชีพ แต่ในกรณีที่ทำงานต่างประเทศ บางครั้งการโอนไปโอนมาพวกนี้อาจจะไม่สะดวก เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็อาจจะกำหนดไปเลยให้ก็ได้ เช่นอาจจะกำหนดให้ผลอยู่ที่สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในจากรายได้ทั้งหมด อันนี้ก็ต้องมาพิจารณาในรายละเอียดว่าค่าตอบแทนที่ฝนได้ในประเทศนั้นๆเนี่ย ฝนต้อง เสียภาษีให้กับประเทศนั้นอย่างไรบ้าง แล้วเหลือเงินเท่าไหร่ แล้วค่าดำรงชีพในประเทศนั้นๆ ค่ากินค่าอยู่ค่าที่พักเท่าไหร่ เพื่อพิจารณาให้เหมาะสมว่าในแต่ละเดือนหลังจากที่หักเงินเดือนหรือทุกสิ่งอย่างแล้วฝนควรที่จะจัดสรรมาแบ่งให้กับเจ้าหนี้เดือนละเท่าไหร่ แล้วท้ายที่สุดเมื่อครบระยะเวลาที่ฝนเดินทางกลับมาเมืองไทย อ่ะ กรณีนี้สมมติว่าฝนต้องให้เจ้าหนี้อยู่ที่เดือนละ หนึ่งแสน บาท นั่นหมายความว่าครบปีก็คือ หนึ่งล้านสองแสน บาท ถ้าในกรณีที่มีเงินค้ำประกันอยู่แล้ว สามแสน ฝนก็แค่มาเติมในส่วนที่เหลืออีก เก้าแสน บาท เพื่อให้ครบ หนึ่งล้านสองแสน แล้วก็แบ่งให้กับเจ้าหนี้ แต่ถ้าสมมติว่า เฮ้ย สัญญาทำกัน สาม ปีแต่เดินทางกลับมาปีละหนึ่งครั้ง เงินค้ำประกันอาจจะไม่ถอนก็ได้ค่ะ แล้วก็กลับมาก็นำเงินมาส่งเข้าในกรมบังคับคดี แล้วก็เดินทางไปทำงานต่อ ซึ่งในการเดินทางไปทำงานต่อในแต่ละครั้งน่ะ จะมีช่วงระยะเวลากำหนดให้เดินทางเข้าเดินทางออก ซึ่งเราเองก็ต้องถือหนังสือเนี่ยให้กับตม.เหมือนกระบวนการเดิมที่เราเคยออก จากประเทศไป แล้วคราวนี้กระบวนการในการเข้า เมื่อเราเข้ามาในประเทศแล้วเนี่ย ต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าภายใน สาม หรือ เจ็ด วันนะคะ นี่ต้องเข้ามารายงานตัว เพราะถ้าไม่รายงานตัวเดี๋ยวจะมีประเด็นในเรื่องว่าเรานั้นหลบหนี แล้วในการขออนุญาตไปทำงานต่างประเทศ หรือไปดำเนินกิจการใดๆก็แล้วแต่ ในครั้งต่อไปก็จะเกิดปัญหาอุปสรรคนะคะ ดังนั้นสรุปความว่า เมื่อถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือเป็นบุคคลล้มละลาย ก็สามารถที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศได้ แล้วก็เงินที่ได้เป็นค่าตอบแทนนั้นก็จะต้องมาจัดสรรปันส่วนให้กับเจ้าหนี้ เพราะโดยหลักการคิดก็คือถ้าเรามีงานมีงานทำเราสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ เลี้ยงดูคนที่เรามีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูได้ และสามารถที่จะจัดสรรให้กับเจ้าหนี้ได้บ้าง อันนี้ก็ย่อมที่จะเป็นประโยชน์มากกว่าการที่ปล่อยให้ลูกหนี้เป็นคนตกงาน สามสี่ ปี ซึ่ง สามสี่ ปีถ้าไม่มีงานไม่มีการทำก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันเป็นภาวะที่มีความรู้สึกเคว้ง และอาจจะเป็นความรู้สึกที่ เอ่อ เหมือนกับตัวเราไม่มีคุณค่า แล้วมันจะส่งผลเสียให้กับตัวเราเองหรือคนรอบข้าง แล้วก็สภาพแวดล้อมโดยรวมที่มันได้รับผลกระทบกันไปทั้งหมด ดังนั้นในระหว่างที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือเป็นบุคคลล้มละลาย การขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศนั้นไม่ยุ่งยากถ้าเราทราบกระบวนการขั้นตอน แล้วโดยปกติที่ผลดำเนินการให้เนี่ยก็คือ เอ่อไปช่วงเช้าเลยค่ะ ประมาณ เก้าโมง สิบโมง หนังสือทุกอย่างก็จะเสร็จก่อนเที่ยงนะคะ แล้วเราเองก็สามารถที่จะถือหนังสือนี้ชัวร์แล้วว่าเราได้รับอนุญาตให้ออกต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว ไปซื้อตั๋วเครื่องบิน คือภายในวันสองวันเราก็สามารถเดินทางได้ แต่อย่างไรเสียเนี่ยก่อนที่จะไปขออนุญาตเพื่อความชัวร์เราก็ควรที่ตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัดนะคะว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์คนที่เป็นเจ้าของสำนวนและดูแลเรื่องนี้ของเราเนี่ยคือใคร แล้วก็จะต้องเตรียมเอกสาร หนึ่ง สอง สาม อย่างไรบ้าง เพื่อที่จะให้ไปดำเนินการเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วสามารถที่จะดำเนินการให้เรียบร้อยภายในครึ่งวัน เวลาที่เหลือเราจะได้ไปเตรียมการเรื่องอื่นกันต่อค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์และหากท่านใดต้องการที่จะพูดคุยเพิ่มเติมหรือสอบถามก็สามารถที่จะแอดไลน์มาที่ คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปได้นะคะ คนที่ตอบคำถามทั้งหมดจะเป็นฝนเอง แล้วก็หากมีข้อสงสัยเรื่องใดสามารถฝากคำถามไว้ได้นะคะ ฝนยินดีที่จะตอบให้ แต่บางครั้งอาจจะล่าช้าบ้างเร็วบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดยังไม่ได้รับคำตอบก็สามารถที่จะถามได้เพิ่มเติมนะคะ บางครั้งคำถามอาจจะเยอะมากจริงๆ ทยอยตอบให้ไม่หมด และเหมือนเดิมค่ะ คลิปฝนถ้ามีประโยชน์ก็สามารถที่จะแชร์แบ่งปันกันได้นะคะ สำหรับฝนแล้วการให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้ความรู้ เพราะเชื่อว่าถ้าทุกคนมีความรู้ทุกคนก็สามารถที่จะเลือกสรรในสิ่งนั้นให้เหมาะสมกับตัวเองให้มากที่สุด เพราะไม่มีใครรู้ข้อจำกัดเงื่อนไข แล้วก็สิ่งที่เหมาะสมกับเราเท่ากับตัวเรามากที่สุดค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ